ปักกันตสูตร ว่าด้วยการหลีกไป สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ณ ภูเขาคิชกูฏ กรุงราชคฤห์ เมื่อพระเทวทัตหลีกไปยังไม่นาน ณ ที่นั่นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าปรารภพระเทวทัต ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และความสรรเสริญเกิดแก่เทวทัต เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อม ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นกล้วย ผลิตผล เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อมฉันใด ลาภสักการะ และความสรรเสริญ เกิดแก่เทวทัต เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อม ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนไม้ไผ่ออกขุย เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อมฉันใด ลาภสักการะ และความสรรเสริญ เกิดแก่เทวทัต เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อมฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนไม้อ้อ ออกดอก เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อมฉันใด ลาภสักการะ และความสรรเสริญ เกิดแก่เทวทัต เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อม ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่ม้าอัสดรตั้งครรภ์ เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อมฉันใด ลาภสักการะ และความสรรเสริญ เกิดแก่เทวทัต เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อความเสื่อม ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และความสรรเสริญ ทารุณอย่างนี้แล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสไวยากรณะ ภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคำเป็นคาถา ประพันธ์ต่อไปอีกว่า ผลกล้วยฆ่าต้นกล้วย ขุยไผ่ฆ่าไม้ไผ่ ดอกอ้อฆ่าไม้อ้อ ลูกม้าฆ่าแม่ม้าอัสดร ฉันใด สักการะก็ฆ่าคนชั่วฉันนั้น ปักกันตสูตรที่ห้าจบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่สิบหก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ข้อที่ ห้าร้อยแปดสิบหก ถึง ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หน้าที่ สามร้อยหก